ก็สวัสดีนะครับ วันนี้คลิปนี้มาจากคำถามของคุณ Zero One นะฮะถามมาว่าเกมเสียงเกมแล้วก็เสียงโปรแกรมใน Multiman เนี่ย อันนี้ผมรวมให้ถึงหน้า XMB หน้าจอด้วยนะครับ มันหายไปจะแก้ไขให้มันกลับมาได้ยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะสอนไว้แนะนำไว้ 2 วิธีนะ เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ก็ลองไปดูกันครับ ผมว่าแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะแล้วแถมด้วยภาพด้วยฮะ เวลาที่มันไม่ออกหรือไปเสียบทีวีแล้วมันไม่เจออะไรเงี้ยครับ ก็ 2 วิธีนี้แก้ได้นะฮะ ถ้ามันไม่ได้ก็หมายถึงว่าตัวอุปกรณ์เราเสีย แต่ผมบอกเลยครับโอกาสน้อยมากที่อุปกรณ์มันเสียนะครับ ที่จะทำให้ภาพหรือเสียงไม่ออก หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้ง 2 อย่างนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่วิธีแรกนะฮะ เราจะไปมันจะมีแค่ 2 แบบอะครับ อันแรกอาจจะเริ่มที่การตั้งค่าก่อน เพราะบางครั้งเนี่ยมันมีการตั้งค่าที่ผิดนิดๆหน่อยๆทำให้เสียงไม่ออกได้นะฮะ ส่วนไอ้ในแบบที่ 2 ถ้าใครตรงนี้คิดว่าดูผ่านแล้วไม่เป็นแน่ก็ข้ามไปช่วงกลางของวิดีโอได้เลยนะครับ จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่มัน reset กว่านี้นะครับ ก็ขั้นแรกเราจะไปที่คอลัมน์ setting นะครับ รูปกระเป๋าเนี่ยผมขยายให้ดูเผื่อเพื่อนๆที่ดูผ่านมือถือ จากนั้นเราก็จะเลื่อนหาหัวข้อ sound setting นะครับ โอเค sound setting เข้าไปเลยนะครับ เราเลือกหัวข้อนี้แหละนะครับ อันนี้ sound setting ไอจุดที่มันผิดพลาดในหัวข้อเนี่ยครับ เพราะว่าจริงๆตัว PS3 มันสามารถเลือกอย่างข้อกลางนะที่เป็น multi output เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ตอนแรกเราข้อ audio output setting นี้ก่อนนะฮะ มันสามารถเอาภาพออกทางเส้นหนึ่งแล้วก็เสียงแยกออกแบบ multi สำหรับคนที่ไปต่อเครื่องเสียงหรืออะไรก็ได้นะฮะ ขั้นตอนนี้เราจะมาเช็คว่าสายที่เราต่ออยู่เนี่ยเป็น HDMI ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเราเป็น HDMI เราก็ต้องเลือกเสียงให้เป็น HDMI นะครับเนี่ยอย่างข้อแรกเนี่ยตัวอย่างเครื่องผมเป็น HDMI ผมก็เลือกเสียงให้เป็น HDMI นะฮะ ส่วนไอ้ optical digital เนี่ย คงจะไม่ค่อยมีใครใช้ครับ มันเป็นสายใยแก้วที่ใช้แสงในการ ใช้แสงในการยิงไปในหลอดแก้วแต่ได้เสียงดีครับแต่ว่าผมขอข้ามข้อนั้นไปแล้วกันแล้ว ข้อนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆที่เป็นไม่ได้ใช้สาย HDMI อยากจะเป็นสาย AV สาย Multi ก็มาเลือกที่ข้อนี้นะฮะอันนี้เป็นขอให้เช็คพื้นฐานก่อนเวลาเครื่องเรามีปัญหาเนี่ยบางคนใจร้อนผมอยากให้เช็คไปทีละขั้นก่อนเช็ค basic ก่อนโอเค เราตั้งถูกต้องนะ ถ้าใครถูกต้องก็ผ่านนะครับ โอเคงั้นมาดูที่หัวข้อ HDMI นะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนใช้สาย HDMI นะฮะเพราะทีวีรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนั้นหมดละนะครับ ก็เลื่อนเข้าไปเลยครับ เลือก HDMI แล้วก็เลือก manual ลองเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นต้องไปทีละขั้นนะฮะ เราดูที่ manual ก่อนหลักๆเนี่ยเราก็จะมันถ้าแบบ default เลยนะครับจะตั้งไว้ที่ Dolby 5.1 Channel นะครับ แล้วก็Linear PCM 44 เมกกิโลเฮิรตซ์นะครับและอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Linear อะไรอันเนี้ย48 มั้งอีกอันหนึ่งนะครับ Linear PCM ก็เป็นเสียงมาตรฐานพื้นๆทั่วไปฮะ เนี่ยจะเป็น linear 2 channel 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็ลองไอเนี้ยติ๊กดูว่าลองเลือกดู manual เราเลือกไว้อันนี้ของเครื่องผมเป็น default มันถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเค แต่การตั้งค่าตรงนี้ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะฮะ ก็ผ่านไปได้ครับ ถ้าใครตั้งไม่เหมือนก็ตั้งให้เหมือนก็ได้ครับ แล้วเช็คดูเสียงก็น่าจะมานะฮะ ตรงนี้ถ้าใครถูกต้องแล้วก็อาจจะกด enter ไปเลยนะครับ เพื่อตั้งค่าเอาค่านี้นี่เป็นค่ามาตรฐานฮะ Dolby 5.1 แล้วก็ Linear PCM 2 Channel นะครับ โอเค ข้อนี้เราผ่านถ้าใครติ๊กตรงนี้ผ่านแล้วก็ถือว่าตั้งค่าถูกต้องนะครับ หรือวิธีย่อๆนะฮะ ถ้าไม่อยากเข้ามาดู manual เนี่ย เรา เดี๋ยวผมขอออกไปก่อน โอเค ก็มาตั้งเป็นHDMI นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นคลิกเลื่อนขวาไปแล้วเลือกเป็น auto เลยก็ได้ฮะ มันก็จะเลือกเหมือนอันเมื่อกี้ครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้เพื่อให้เช็คก่อน เพราะบางครั้งเนี่ย ไปเปลี่ยนค่าอะไรเสียงมันก็ไม่ออกนะฮะ จบข้อนี้ไปนะครับ ถือว่าเป็นการ checklist ข้อนี้ครับ ถ้าใครมา on ไว้เนี่ย ขอให้เลือกเป็น off นะครับ บางทีเนี่ยเป็นเหตุผลที่เสียงไม่ออกนะครับ เพราะบางทีเราเลือกเป็น multi output นะฮะ เช่นบางคนเขามีเครื่องเสียงหรือว่าต่อไป amp หรือว่าต่อไปการ capture อะไรก็ตาม แต่บางทีมันเอาภาพไปออก HDMI แต่เสียงไปออกอีก เพื่อไปเข้าเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เพราะ HD อย่าลืม PS3 เนี่ยมันไม่ได้ใช้สำหรับเล่นเกมอย่างเดียว มันดูหนัง Blu-ray อะไรได้ด้วยนะฮะ ข้อ key tone นี่ on ไปเลยฮะ มันคือเสียงเวลาเรากด controller ติ๊ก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 อะ ไฮไลท์ของเนี้ยอยู่ที่ข้อ 2อะฮะ ลองดูว่า multi เนี่ยขอให้เลือกเป็น off นะฮะ ไม่ใช่ข้อนี้นะ ข้อล่างผมเลื่อน ลอง audio multiple output เนี่ยครับ แนะนำให้เป็น off ดูครับ เสียงก็น่าจะกลับมานะครับ อันนี้เป็นวิธีพื้นๆ basic ถ้าใครทำแบบนี้แล้วก็โอเค ไม่มีตรงไหนผิดก็ไปดูข้อถัดไปเลยครับ
ครับจะเป็นการ reset ภาพและเสียง คือไม่ว่าจะภาพออกเสียงไม่ออก หรือเสียงไม่ออกภาพไม่ออกหรือไม่ออกทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับ วิธีนี้จะเป็นการ reset ได้นะครับ ก็คือขั้นแรกเสียบปลั๊กไว้ก่อนนะครับ ให้ PS3 ขึ้นไฟแดงพร้อมทำงานนะครับ แต่ยังไม่ต้องเปิดนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ต่อกับทีวีนะพอดีต่อกับการ์ด capture คอมมานะครับ ก็วิธีทำนะครับ โดยง่ายๆครับ เราจะกดปุ่ม ค้างไว้นะปกติมันจะปี๊บหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ เรารอปี๊บครั้งที่ 2 แล้วก็ปล่อยนะครับ ผมกดแล้วนะครับ ปี๊บแรกเรายังนะครับ รอปี๊บที่ 2 โอเค ปี๊บที่ 2 เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่จอคอมกันครับ เดี๋ยวผม ตั้งค่านิดนึงเลยเพิ่งเปิดเครื่อง โอเคครับ ถ้าถูกต้องมันก็จะต้องเราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ มันจะ detect เดี๋ยวไปดูที่คอมต่อดีกว่านะครับ เนี่ยครับเราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ มันก็เป็นการถามว่าเราก็ ว่ามันเจอ HDMI เนี่ยเสียบต่ออยู่ไม่ว่าเครื่องเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียบเป็นสาย multi สาย AV มันก็จะบอกว่ามันเจอ detect เจออะไรนะครับ ในที่นี้เราก็ กดให้ controller ทำงานแล้วกด yes นะครับ มันก็จะ บันทึกค่าว่าโอเค เราจะใช้ค่าจากสายนี้ จากนั้นมันก็จะถามเราว่าเนี่ย มันเจอสกรีนความละเอียดเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าเราโอเคไหมอย่างผมมันตั้งให้ที่ 1080p ถ้าเราพอใจเราก็กด yes ไปเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะให้ตั้งขนาดไซส์ทีวีของเราครับว่าออกที่จอเท่าไหร่นะครับ อันเป็นการ capture เดี๋ยวผมขอตั้งให้มันตรงๆไปก่อนแล้วกันโอเค2นิ้วนะครับ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นนะครับ หรือข้อนี้ไม่ซีเรียสนะฮะ เรามาตั้งที่หลังได้ฮะขอให้มัน detect เจอทำงานก่อนเนี่ยครับ วิธีนี้มันก็จะเข้าไปที่หน้าจอขอโทษครับ มันก็จะ detect สายแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เป็นการ reset การ output ของ PS3 ใหม่นะครับ ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเครื่องนะครับ มันไม่ ได้อะไร มันเป็น Service Mode ของ PS3 อยู่แล้ว จากนั้นปัญหาที่เพื่อนถามพ่วงเข้ามาด้วยคือใน Multiman เสียงหายนะครับ คือถ้าเกิดจากข้างต้นเนี่ย ที่เราตั้งอย่างนั้น Multiman มันก็เสียงอาจจะหายด้วยนะฮะ แต่เราลองไปดูมันก็ตั้งค่าใน Multiman อีกเล็กน้อย ข้อนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะฮะถ้าใครเครื่องใครเป็น HEN ก็ run HEN นะฮะ อย่างเครื่องผมมันเป็น Custom Firmware ผมก็เข้า Multiman ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเข้า Multiman เลยครับ รอสักครู่ โอเค พอ Multiman เริ่มทำงาน เราจะไปที่คอลัมน์ Setting นะครับ ที่เป็นรูปกระเป๋าแบบนี้ เลื่อนให้ดู พอเผื่อเพื่อนๆดูในมือถือนะฮะนะครับ คอลัมน์ที่เป็นรูปกระเป๋า จากนั้นเราก็เลื่อนลงไปเลยฮะ หา Theme Audio ไอคอนมันจะไม่เหมือนใครครับ ไอคอนมันจะเป็นคล้ายๆตัวโน้ตดนตรี อยู่กลางๆค่อนข้างล่าง ตัวนี้ครับ ตัวนี้ Theme Audio นะครับ ขยายให้ดู ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดเสียงใน Multiman นะฮะ หน้าตาอย่างนี้ Theme Audio นะครับ อันนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่บางทีรำคาญเสียง Multiman นะขอโทษครับ สามารถกดเข้าไปตั้งค่าได้นะฮะ มันก็จะมี 3 อย่างให้เลือกเห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่ที่ Music ก็คือเขาจะเปิดเสียง theme background ของMultiman นะครับ เสียงอาจจะออกโหยหวนเล็กน้อยนะครับ ถ้า Enable อันนี้มันหมายถึงเราเปิดเพลงอื่น ที่ไม่ใช่ไอ้ theme default มันนะครับ ถ้าเรามีเพลงในเครื่องหรือ Music อื่นก็เลือกได้หรือ Disable ก็คือปิดเสียงไปเลยครับ เพราะบางคนรำคาญนะฮะ ผมขอตั้งไว้เป็นแบบ มาตรฐานของมันก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันก็มีเท่านี้เองนะ สำหรับ
คลิปที่เสียงหายส่วนใหญ่ผมเจอเสียงหายจะประมาณนี้ครับจะไม่ค่อยมีมากกว่านี้นะฮะ ก็ลองไปทำกันดูครับผมเชื่อว่าหายถ้าทำอย่างเงี้ยเราไม่หายเนี่ยก็ลองเช็คดูสายอาจจะเสียหรือตัวบอร์ดอาจจะเสียแต่ โอกาสน้อยนะส่วนใหญ่ ตัวพวกนี้บนเครื่อง PS3 ไม่ค่อยเสียนะตัวที่เสียกลับจะเป็นพอร์ตHDMI เพราะมันมีการถอดเข้าถอดออกบ่อยแต่ก็ น้อยครับนะครับ งั้นคลิปนี้ก็คงจบไว้แค่นี้ครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะนำไปแก้ปัญหาได้นะครับเป็นเบสิกครับถ้านึกไม่ออกเวลาเราย้ายไปเล่นเครื่องอื่นหรือว่าซื้อทีวีใหม่สายใหม่หรือยกไปเล่นอย่างเงี้ยครับ ภาพไม่มาเสียงไม่มาหรือไม่มาทั้งสองอย่างเลย ถ้าขี้เกียจไปตั้งค่าก็ใช้วิธีรีเซ็ตกดให้มันบิ๊กขั้นที่2แล้วปล่อยแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้คงจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ อันนี้แก้ไขเพิ่มเติมนะฮะในช่วงท้ายๆของคลิปครับตอนที่เราตั้งค่าใน Multiman กันผมบอกผิดไปนิดนึงครับข้อแรกอะ disable คือปิดเสียงเลยนะครับคือจะไม่มีเสียง background ของMultiman ข้อ 2 ก็คือ enable ก็เปิดให้มีเสียง background ของ Multiman ส่วนข้อ 3 music เนี่ยเราเลือกเพลงเองนะครับว่าจะใช้ background เป็นเพลงอะไรนะครับ ตอนที่ทำบอกผิดสลับกันระหว่างข้อ enable กับ music นะครับผมก็เอาตามอันนี้นะอันนี้คือ ที่ถูกต้องครับผม